สวัสดีค่ะชาว The Standard Pop ตอนนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปลองประสบการณ์ใหม่ด้วยกันค่ะ กับแท็กซี่รุ่นใหม่ล่าสุดในเมืองไทยเลยนะคะ โดยเป็นแท็กซี่ของบริษัทเอเชียแคปนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหน้าตาแท็กซี่พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเขาซื้อ license มาจาก แท็กซี่ลอนดอนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปลองนั่งกันตามมาเลยค่ะ
รถคันนี้นะครับเป็นรถ ยี่ห้อ Asia Cab รุ่น AS4 นะครับเป็นรถที่ประกอบด้วยฝีมือของคนไทยนะครับเราได้ license มาจาก Geely Group นะครับซึ่งให้ license เรามาในการผลิตรถคันนี้นะครับจะคล้ายๆกับ London Taxi นะครับซึ่งเป็นของ Geely นะครับตัวรถคันนี้เนี่ยเราปรับให้เข้ากับ สภาพแวดล้อมในเมืองไทยนะครับตัวฟังก์ชันของรถเนี่ยจะเห็นได้ว่ารถมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับรูปทรงคลาสสิกซึ่งดูน่านั่งมากถ้าเราตามมาดูนะครับในห้องโดยสารก็จะเห็นว่าในห้องโดยสารเนี่ย มีการแยกระหว่างผู้โดยสารกับคนขับออกจากกันนะครับผ่านทางตัว partition นะครับ ในห้องโดยสารของผู้โดยสารเนี่ย เรารับได้5ที่นั่งนะครับ3ที่นั่งคือนั่งหันหน้าไปทางเดียวกับคนขับและอีก2ที่นั่งเนี่ยจะนั่งหันหน้าตรงกันข้ามกับคนขับทุกที่นั่งนะครับมี เข็มขัดนิรภัยหมดนะครับเพราะฉะนั้นปลอดภัยสำหรับทุกคนจะเห็นที่จับนะครับ 6-7 อันซึ่งไว้สำหรับผู้สูงอายุจะเห็นว่ารถเราเนี่ยค่อนข้างต่ำ นะครับการที่รถค่อนข้างต่ำเนี่ย มีข้อดีคือทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยก้าวขึ้นง่ายนะครับถ้าสมมุติก้าวยากอีกก็จะมีสเต็ปนะครับมีบันไดออกมายื่นให้ก้าวได้
พอเราขึ้นมานะคะ เราก็ต้องนี่เลย ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ซึ่งครั้งแรกๆเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเตรียมไว้ให้ทริปละอันเลย เราสามารถที่จะใช้ แล้วเราก็หยิบลงไปจากรถได้เลยนะคะ คือระหว่างที่แบบว่านั่งๆไปถ้าเกิดว่า เอ้ยแชทกับเพื่อนแบตหมดเขาก็มี USB ตรงนี้จ้าชาร์จแบตได้เลย คือสะดวกมากๆ คือเหมาะกับคนที่แบบติดมือถืออย่างเรามากๆเลยอะคือพอถึงที่หมายเนี่ยแบตเราก็จะเต็มเลย 100%
จริงๆแท็กซี่ทั่วไปเนี่ยเราก็เจอปัญหากันมาเยอะเนาะ โดยเฉพาะในเรื่องของการบริการเนี่ยเป็นปัญหาหลักของคนกรุงเทพเลยเราเรียกแท็กซี่เราก็ถูกปฏิเสธ พาอ้อมบ้าง โกงมิเตอร์บ้าง แล้วแต่จนความรู้สึกที่เราใช้แท็กซี่เนี่ย เราแทบไม่อยากจะนั่งเลยเราเห็น ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเราจึงมาค่อยๆแก้ทีละอันอันแรกที่เราแก้เนี่ยคือเรื่องของการบริการ นะครับ การบริการเนี่ยเรา train คนขับ เราคัดเลือกคนขับไม่ใช่ใครจะมาขับก็ได้นะครับการคัดเลือกคนขับเรามีกระบวนการที่ค่อนข้างเข้มงวดนะครับอันนี้หนึ่งคือเราส่งไปตรวจสุขภาพก่อน13รายการนะครับการตรวจสุขภาพนี้เพื่อให้รู้ว่าคนขับมีโรคติดต่อหรือเปล่าแข็งแรงหรือเปล่าเป็นแอลกอฮอลิซึมหรือเปล่านะครับที่จะมาขับรถกับเรา ถ้าผ่านถึงจะได้ไปอบรม นะครับเรามีคอร์สอบรมเนี่ยทั้งเรื่องของตัวรถเรื่องการบริการเรื่องของเหตุฉุกเฉินแม้กระทั่งการ ทำปั๊มหัวใจในกรณีฉุกเฉินเนี่ยเราก็สอนนะครับอบรมเสร็จ สอบด้วย ทั้งข้อเขียนและภาคปฏิบัตินะครับเสร็จแล้วถึงจะไปเริ่มหัดขับรถกับรถคันนี้
ตรงนี้ก็คือจะเป็นคำสั่งต่างๆ ที่เราสามารถควบคุมได้ด้วยผู้โดยสารนะคะ คือแท็กซี่รุ่นนี้เขาจะมีฉากกั้นระหว่างคนขับรถกับผู้โดยสาร เพื่อที่จะให้มีความเป็นส่วนตัว ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราคุยกันอย่างเงี้ยอยู่ในห้องผู้โดยสารเนี่ยก็จะเป็นมีความเป็นส่วนตัว คือคนขับก็จะไม่ค่อยได้ยินที่เราพูดคุยกันอะไรเงี้ย แต่กรณีที่เราอ่ะจะคุยกับคนขับนะคะ เราก็ต้องมากดตรงนี้ พี่คะ
ครับ
เนี่ยค่ะเขาก็จะตอบกลับมาว่าเราใกล้จะถึงที่หมายหรือยังคะพี่
ใกล้แล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าเราคุยเสร็จแล้วเราก็ปิดกลับมานะคะแล้วก็จะมีในการปรับความสว่างแล้วก็มีปรับแอร์ปรับระดับความเย็นตรงนี้ได้เลย พี่คะถามหน่อยค่ะ
ครับผม
ถ้าปุ่มฉุกเฉินนี้เราเอาไว้ทำอะไรอะคะ
ปุ่มฉุกเฉินข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เอาไว้กดตอนยามฉุกเฉินนะครับมีเหตุร้ายเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้ว
โอเค
กล้องตัวเนี้ยมันก็จะถ่ายภาพเรา
อ๋อ
ถ่ายภาพแบบในรถเหตุการณ์ว่ามีอะไรมั่งเนี่ยแล้วก็ส่งไปที่กรมขนส่ง
อ๋อ
ส่งไปที่บอลลูม
ก็จะบันทึกไว้หมดเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ทุกคนคะคือตอนแรกที่เราเห็นรถอะเราเห็นมองเห็นข้างหลังจากเบาะเรียงกัน3อันมันดูเล็กๆใช่ป่ะแต่ว่าพอเข้ามาข้างในอะมันกว้างมากเลยอะนั่ง6คนได้สบายตามที่เขาเคลมเลยเนาะอืม เย้ ถึงแล้วค่ะทุกคน สบายมากๆเลย ประสบการณ์นั่งแท็กซี่ก็สะดวกสบายที่นั่งกว้างขวาง แล้วก็ คนขับรถก็ขับดีค่ะ ขับนิ่ม <laughs> สำหรับบริการของแท็กซี่รุ่นนี้นะคะ เขาก็จะมีทั้งแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็มีเบอร์ call center นะคะสำหรับคนที่ไม่สะดวกหรือว่าผู้สูงอายุที่แบบว่าใช้แอปไม่สะดวกก็สามารถที่จะโทรจองได้นะคะ แล้วก็เขาจะมี station ของรถอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป เช่นที่เดอะมอลล์เอ็มควอเทียร์เอ็มโพเรียมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ The Standard Pop ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าทุกคนอยากลองก็สามารถที่จะแบบว่ามาลองนั่งกันได้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ